วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดใกล้กรุงเทพ ที่มีดีทั้งน้ำตกภูเขาธรรมชาติและกิจกรรม adventure อีกมากมาย นั่นก็คือนครนายกนั่นเอง จะซิ่งหรือจะกิ้ง ตามมาดูกันเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นครนายกแล้วนะครับผม และสถานที่แรกที่จะพามาแล้วครับผมก็คือแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมชุมชนไทยพวงนะครับผมที่ได้รับรางวัลกินรีในปี 2654 นะครับผม
ฮะ ปีอะไรนะ ปีที่ได้รับรางวัลที่ถูกต้องก็คือปี 2566 นะคะทุกคน
จะมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เข้ามาในชุมชนอย่างแรกนะคะ ก็จะเจอกับว่าที่ร้อยตรีชาติชายยอดมิ่งนะคะ หรือว่าประธานชมรมชุมชนไทยพวนนั่นเองค่ะ โดยจะเริ่มบรรยายด้วยการแนะนำ4ชุมชนค่ะ 1 จะมีชุมชนฝั่งคลองที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตริมน้ำ บ้านเรือนตามลำคลองและเน้นการเกษตรค่ะ 2 นะคะก็จะเป็นชุมชนบ้านใหม่ค่ะ เน้นความแข็งแกร่งของการรวมกลุ่มนะคะ รักษาประเพณีบุญข้าวหลาม และก็การแต่งกายไทยพวนค่ะ 3 ก็จะเป็นชุมชนเกาะวายนะคะ หรือว่าชุมชนที่เราไปกันนะคะ จุดเด่นก็คือจะเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมไทยพวนนะคะ มีฟ้อนรำแล้วก็การทอผ้านะคะ แล้วก็เครื่องแต่งกายพื้นบ้านค่ะ 4 นะคะ ชุมชนสุดท้ายก็คือชุมชนท่าแดงค่ะ ก็จะมีภูมิปัญญาหัตถกรรมนะคะ เช่นงานจักสานแล้วก็การละเล่นเพลงพื้นบ้านค่ะ บอกเลยนะคะว่าแต่ละชุมชนเนี่ยจุดเด่นไม่เหมือนกันเลย แล้วก็น่าสนใจทั้ง 4 ชุมชนเลยค่ะ เข้ามาในตัวพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะมีการผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ เป็นการรับศีลรับพรเป็นวัฒนธรรมของชาวไทยพวนค่ะ ระหว่างเดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะมีวิดีโอตลอดทางนะคะ เป็นการบรรยายควบคู่กับการดูวิดีโอไปด้วยค่ะ แล้วก็จะมีตัวอย่างของงานพื้นบ้านของชาวไทยพวนค่ะ ให้เราเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของชาวไทยพวนในสมัยก่อนค่ะ
แล้วก็ เวลาใส่ปุ๊บเนี่ย ก็สุดแขนนะสุดแขนแล้วผ่านตรงนี้ไปที่ ไว้ประมาณนะตั้งแต่6 เดือนเป็นปีนะที่จะอร่อยก็
ทันทีว่านี่คือถ้ำที่ซ่อนกลอยมนต์รักไว้ แต่เขาหาวิธีเข้าไปในถ้ำเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จอมจึงตั้งจิตอธิษฐาน
จริงเป็นเรื่องของ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนาะเป็นห้องศูนย์วัฒนธรรม
ตอนนี้นะคะที่สองที่เรามานะคะคือวัดมณีวงศ์นะคะ ก็แวะมาทำบุญสักการะนะคะ เพื่อเดินทางปลอดภัยนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปชมข้างในนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน
นี่อยู่ที่น้ำตกสาริกานะครับผมอีกสถานที่หนึ่งที่เราต้องมานะครับผมสวยมากเลยผมเล่นน้ำมาด้วยดู
ไม่ดีเลยเอาใหม่ดิ
ไม่ดียังไง
ไม่รู้
ไหนๆก็มาเยี่ยโซนชีวิต
เ
มื่อคืนนะคะเรานอนกันที่บ้านคุณยายแคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศที่เรานอนกันนะคะ
นี่นะคะ ถ้าภาพรวมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี น้ำป่าไหลหลากเวอร์ เมื่อคืน เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เต็นท์นู้นดีกว่า
เมื่อคืนเป็นผู้ประสบภัยนิดหน่อยค่ะ เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากครับผม เล่นเกมเมื่อคืนครับ แล้วก็หลอนนิดหน่อย
เอ้ยมีเรื่องหลอนด้วย
รอเลยครับ
เออไป spoil เลย
ถ้าอยากฟังเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังที่มอนะครับ
<laughs> เมื่อคืนฝนตกไหม
ตกครับ ตื่นมาตูดเปียกเลยครับ
เมื่อคืนนอนเป็นไงบ้างคะ
เปียกหมดเลยค่ะ
เปียกหมดเลย
อยู่ในเต็นท์ยังเปียก
บอกจริงๆนะคะว่าทุกเต็นท์เนี่ยค่อนข้างประสบภัย อันนี้เป็นเต็นท์ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะมีพัดลมให้ มีไฟให้นิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินออกเดินทางเนาะ ออกเดินทางไปที่อื่นกันต่อนะคะ เดี๋ยวไปที่ไหนเดี๋ยวรอดู
ติดตามด้วยนะคะ
ไปไหนคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเล่น ATV นะคะ เราไปกับฟ้าประธานนะคะ นี่คือวิธีการไปนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยว่าเล่น ATV จะนัวไหม จัด
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้รักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราไป จริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ตอนนี้นะคะเมื่อกี้เราเล่น ATV เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ล่องแก่นนะคะ เราจะมาเล่นกันที่บางโอน นี่8คนเดี๋ยวรอดูเลยว่าจะนัวเปล่า ไป ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ เราก็มาดูเขาช่องลมนะคะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ฝนตกนะคะ แต่ว่าวิวสวยมากเลยนะคะ เย้ต้องไปลงมาแล้วนะ
การเดินทางตรงเนี้ยมีขึ้นมีลง มีต้นน้ำลำธารและป่าเขา เรามีสุขและทุกข์ปนเปกันไป นั่นแหละคือการเดินทาง
วันที่ดวงอาทิตย์รุ่นแรงแสงแผดเผาเราไม่ว่าที่ฉันไม่อยู่เลย เธอก็พอกัน
เดี๋ยวมาก อันนี้ขากลับนะคะ ขากลับนะคะ สุดยอดมากแบบมากเสือมาก
นี่นะคะเราก็ นั่งเรือเสร็จแล้ว กำลังขึ้น บันไดเลื่อน
ก็สนุกมากๆเลยค่ะเขาช่องลมใครอยากมาก็มาได้นะคะ
นี่ยังสวยนะคะ
แต่ไม่ควรมานั่ง ของแถมนิดหน่อย
นี่ ไปของฝากจากนครนายก
คุ้มมาก100
เออ คุ้มนะ
ตอนนี้นะคะ ก็ก่อนกลับก็ขอแวะ ร้านบะหมี่ที่ดังมากนั่นคือบะหมี่โหน่งนะคะ ก็ทุกคนก็สั่งมาคนละจานอร่อยมากอยากให้ทุกคนลองมากินดูกันนะคะ บะหมี่โหน่งบะหมี่โหน่ง
บะหมี่เกี๊ยวเลยนี่ เกี๊ยวอะไร ครับนี่เป็นทริปนครนายกของเรานะครับ3 วัน 2 คืนนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรจะซิ่งอ่ะ
Oh, back when I was younger, was told by other youngsters, it might well be sunset beneath the earth. 'Cause I don't see what they see when they're staring at me. I see a window, a limit's a limit, and not at all.